ทางคุณพิธาเองเนี่ยมีนโยบายอย่างไรนะครับที่จะขับเคลื่อน เศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
SME นะครับ และเป็นนโยบายของทางพรรคก้าวไกลเองที่ทำเรื่องของนโยบายเรื่องของ Inclusive Growth นะครับ
อือฮึ
รวมถึงนโยบาย5ต่อการให้แต้มต่อนะครับด้วยหวยใบเสร็จนะครับ
ค่ะ
การปรับคอสปรับโครงสร้างภาษี SME เติมทุนแสนตั้งตัวทุนล้านตั้งตัว
อืม
แล้วก็มีการเติมตลาดทั้งในและต่างประเทศรวมถึงการตั้งสภา
ค่ะ
SME ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เป็นที่น่าประทับใจแล้วก็เป็นที่น่า สนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทิศทางเนี่ยก็มีความสอดคล้องกันกับ แนวทางมาตรการที่สมาพันธ์ SME ไทย ได้นำเสนอท่านไป ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับก็คือเรื่องของมาตรการ5มาตรการนะครับสำหรับ
ค่ะ
SME ที่มีความต้องการเร่งด่วนเนี่ยก็คือเรื่องแรกนะครับเป็นมาตรการในการปลุกเศรษฐกิจฐานรากและกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเรามองว่าเรื่องการใช้นิยามของ SME นะครับเราก็ลงลึก นะครับว่า ตัวชี้วัดของกระทรวงทบวงกรมภาคเอกชนภาคการธนาคารต่างๆเนี่ยจะต้องมีนิยาม ใช้นิยาม SME ที่เป็นนิยามเดียวกัน
ค่ะ
เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยการทำงานหรือตัวชี้วัดก็จะมีความแตกต่างกัน
อืม
ครับเรื่องของการส่งเสริมให้ SME เนี่ยไปสู่ภาคการส่งออกยกระดับขีดความสามารถ globalization นะครับก็คือการทำให้ธุรกิจ SME จากท้องถิ่นสู่ตลาดโลกนะครับรวมถึงการให้ความสำคัญกับเรื่อง GDP SME นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยมี GDP SME เนี่ยอยู่ที่ 35% โดยตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราคิดว่า ทางคุณพิธาเองเนี่ยท่านก็ให้ข้อมูลว่า ทางมาเลเซียนะครับและจีนเนี่ย GDP SME ของเขาเนี่ยไปเกือบแตะ50นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็รับฟัง รวมถึงเรื่องของเรานำเสนอในเรื่องของ SME Wallet นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากคณะผู้บริหารของพรรคก้าวไกลเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะไปต่อยอดกับเรื่องของหวยใบเสร็จนะครับ
อืม อืม
อันก็คือมาตรการที่2เนี่ยก็คือการแก้ไขปัญหาต้นทุน SME และค่าครองชีพประชาชนนะครับ
ค่ะ
เรานำเสนอไปในเชิงมิติ2เรื่องด้วยกันนี่คือเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการคนไทยและ SME ไทย ให้ผลิตสินค้าทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างพลังงานนะครับเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนพลังงานเนี่ยแล้วก็ราคาที่ผู้บริโภคหรือประชาชนรับเนี่ยหรือผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME รับเนี่ย ให้ อยู่ใน พื้นฐานที่เหมาะสมนะครับ
อืม
รวมถึงมาตรการที่3เนี่ยเราได้พูดคุยเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุน
ค่ะ
ต้นทุน นะครับเน้นคำว่าต้นทุนต่ำของ
อืม
SME และการฟื้นฟูหนี้ NPL นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายาม นำเสนอเรื่องนี้มาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
ว่ามันต้องมีเรื่องของแต้มต่อดอกเบี้ยเพราะสถานการณ์ภาวะตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการรายย่อยนะครับที่ต้องหันไปพึ่งพา
อืม
นอนแบงก์หรือว่า
อืม
หนี้นอกระบบ
นอกระบบอ่า
ทำอย่างไรที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่ระบบและมีกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเขาอย่างเป็นระบบนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องใช้พละกำลังในการที่เราจะต้อง
อืม
ช่วยกัน